ความลิงของมันค่ะ ดูดูไอ้ลุงนี่กระโดดจากพื้นขึ้นไปนะเกาะผ้าม่าน ดูสิคะความลิงเนี่ยดูดู เอาเอาเข้าไป จะลงได้ไหมคะ จะลงได้ไหมคะอืมอืม เห็นไหมน่ะเล็บมันเกี่ยวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเล็บมันเกี่ยวเนี่ย ปะโถ คือ เล่นกันจน คือที่แม่อ้อมนั่งเล่นเกมอยู่ตั้งนานแล้วนะนั่งพักผ่อนเล่นเกมอยู่ตั้งนานแล้วนะคือดูจะวิ่งกันยังไง เมื่อเช้าเมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยก็เล่นกันจนเล็บหักเล็บหลุดเลยนะเล่นกันจนเล็บนี่หลุดออกมาเลือดสาดเลยไปถึงเอาเล็บกองอยู่ไม่รู้เล็บใคร แล้วเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยก็ เห็นว่า เลือดอยู่บนพื้นแต่ก็ไม่รู้ว่าเลือดใครแล้วที่คอเมฆเนี่ยที่คอหมอกก็มีมีแบบคล้ายๆเหมือนเลือดเกาะอยู่ที่คอแต่ว่าไม่ได้เป็นแผลแต่ว่าเป็นคราบเลือด ยังไม่รู้เลยว่าเล่นกันแบบชนิดที่เรียกว่า ไปห้องน้ำอีก ไปห้องน้ำอีก เล่นกันชนิดที่เรียกว่าไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้ลุง ออกมาเดี๋ยวนี้เลยออกมาจากห้องน้ำเดี๋ยวนี้ อืม ซน <laughs> ดูสิครับเมฆลิ้นห้อยแล้วอะเนี่ย เล่นจนลิ้นห้อยเลยอะ เอามาเอาเข้าไป อืม ไหวไหมแม่ หืม ไหวไหม ดูค่ะดูค่ะ นี่ขนาดลิ้นห้อยแล้วนะ ขนาดแบบแลบแลบลิ้นแล้วนะยัง ยังดูค่ะนี่ขนาดลิ้นห้อยแล้วนะเมฆเนี่ย ดูค่ะเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไปค่ะ จริง กล่องส้มโอ อืม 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 เหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยเนี่ย เหนื่อยแล้วเนี่ยเนี่ย นะลิ้นห้อยเลยเห็นไหมคะ <laughs> เล่นจนเหนื่อยจนลิ้นห้อยอ่ะก็ยังจะวิ่งอยู่เลยนะฮะ ฮะ ฮะแม่ ลิ้นห้อยหรือยังอีกนะ ฮะหมอกอยู่ข้างบน หมดสภาพสิเนี่ยหมดสภาพสิไอ้ลุงฮะหมอกอยู่ไหนเนี่ย หมอกอยู่ไหนโอ้ย นั่งลงก็ยาก อ่ะแม่ หมดสภาพแล้วเนี่ย หอบเห็นไหมคะ หมอกอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นู่น อืมต้องวิ่งไปหาหมอก ต้องวิ่งไปหาหมอกต้องไปกิ้งกับหมอกอือหือ อืม แม่ไม่ไปเล่นสายไฟนะยัง เดี๋ยวแม่จะฟาดเลยนะเข้าไปเข้าไปซอกนั่นอีกละตัวก็ไม่ใช่เล็กๆแล้ว เอาเข้าไป ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย เข้าแล้วเดี๋ยวก็ออกไม่ได้ตัวใหญ่อะเข้าไปสิเอาเข้าไป ตาโตตลอดเวลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตาโตตลอดเวลา คอยตาโตตลอดเวลานะไปละ เล่นกันจนสลบสลายค่ะ ดูดิคะ ปลุกยังไม่ตื่นเลยค่ะ ดูสิค่ะ นอนกันค่ะ ไม่เรียกไม่ลุกไม่ไม่ปลุกให้ตื่นค่ะนอนสลบสลายกันค่ะดู เล่นกันเหลือเกินอ่ะไม่รู้จะว่ายังไง วิ่งกันทีตับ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  อืม มอก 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 โอ้ยรำคาญโอ้ยรำคาญรำคาญเรียกทำไมโอ้ย ห้าโมงกว่าแล้วค่ะ คือสองหนุ่มยังสลบสลายอยู่ นะคะ ไอ้ลุงนี่เพิ่งจะลงมาเมื่อกี้ปิดขี้เกียจได้แป๊บหนึ่งเนี่ย เพราะว่าแม่เปิดกรงมาปิดฝานี้เพื่อจะทำความสะอาด แต่สองหนุ่มนี้ยังสลบสลายอยู่ค่ะ ห้าโมงกว่าแล้วนะคะเนี่ย